ครับผมพัฒนชัย ว.อุรชาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.อุรชาครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเพชรศิลาเหนือศิลาแล้วก็พี่ในค่ายครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะเพราะสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ ครับ
ซ้อมมวยอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170กว่าๆครับ
น้ำ หนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57 58 ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือแข้งซ้ายครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรลุง
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
นี่คือไฟต์แรก ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็น่าจะเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
รังสิตครับ ครับ คลาสสิกครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอครับ
เสมอมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
115ครับ
115วันนี้มาต่อย 116มีปัญหาไหมน้ำหนักนี่คิดว่า
ครับ ไม่ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดหนึ่งครับ
คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสายตอนนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ ก็ เกือบ100ครับ
เกือบร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยกลับบ้านเราปะ
ครับ
ต้องเก็บแล้วนะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ60ครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ครับ